ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ ดูดวงให้คุณผู้ชมโดยไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิดนะครับ ใครอยากจะดูดวง แล้วก็ไม่รู้วันเดือนปีเกิดตัวเอง ไม่รู้เวลาตกฟาก ไม่รู้ไม่แน่ชัดว่าตัวเองอายุเท่าไหร่ก็สามารถที่จะดูดวงได้นะครับ ก็ติดต่อได้ที่ Line @popatas2021 นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมว่า 3 วันที่แล้วเกิดแผ่นดินไหวที่ลอสแอนเจลิส แล้วก็เจอปลาเขาเรียกว่า oarfish ซึ่งเป็นปลาในภาษาเขาเรียกว่า Doomsday Fish ก็คือปลาที่มีผลต่อ การแผ่นดินไหวหรือว่าวันสิ้นโลก เมื่อไหร่ที่ใครเจอปลาตัวนี้ oarfish ซึ่งคล้ายๆกับปลาพญานาคนะครับ แล้วก็เจอกัน เจอเสร็จปุ๊บ แล้วก็มีปัญหาทันทีก็คือแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ลอสแอนเจลิส คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเราฟังเรื่องแผ่นดินไหวกี่ที่แล้วครับ ตลอดระยะเวลาไม่ถึง 1 เดือน เอาที่ว่าไม่ถึง 1 เดือนแล้วกัน 30 วัน เราเห็นแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่น 7.1 แล้วก็ที่ ลอสแอนเจลิสที่ the USA ที่อเมริกา แล้วล่าสุดนี้ก็แผ่นดินไหวที่รัสเซียก็คือรัสเซียถ้าคนไทย เห็นไหมครับว่าภายใน 1 เดือนนี่ยังไม่รวมประเทศไทยด้วย ประเทศไทย มีแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่ลำพูน หลายที่ แล้วก็ที่เวียดนาม หลายที่เลย นะวันนี้กำลังจะบอกว่าแต่ละที่อยู่ในระดับ 7.1 ขึ้น ประเทศนิวซีแลนด์ที่ไครสต์เชิร์ชและเวลลิงตัน ในเมืองหลวง ตอนนั้นก็ 6.3 ยังพังทั้งเมือง การเกิดแผ่นดินไหวก็ ขึ้นอยู่กับเกิดที่ไหนระดับความลึกเท่าไหร่ แล้วก็ประเภทของอาคาร แต่ทั้งหมด สิ่งที่ตามมาส่วนใหญ่แผ่นดินไหวก็ จะมาเรื่องของสึนามิถ้าเป็นแผ่นดินไหวในใต้น้ำทะเล วันนี้ก็แผ่นดินไหวที่ประเทศรัสเซีย ก็แผ่นดินไหวใต้น้ำทะเล ผมกำลังจะบอกว่า เมื่อไหร่ที่เจอ ปลา oarfish เขาเรียก oarfish เนาะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ปลาออท่าหรือ oarfish เนี่ย oarfish O A จะบอกว่า เป็นปลาที่อยู่ใกล้กับตัวเปลือกโลกที่เป็น ภูเขาไฟใต้ทะเล เมื่อมันเกิดการขยับตัวหรือมีปัญหาปลาพวกนี้ถ้าขึ้นมาบนบกเมื่อไหร่ก็เสียชีวิตอย่างเดียว นะครับ ก็อันนี้เกิดขึ้นแล้วก็ได้พบเห็น ที่เมืองฟลอริดา อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าใกล้เข้ามาแล้ว แผ่นดินไหวหรือภัยพิบัติ สึนามิ ระดับโลกนะ ดาวมาบอกผมเมื่อกี้คือเดือนตุลาคม ตั้งแต่ต้นเดือน แต่ไม่ได้ที่เดียวเนาะ เกิดขึ้น ประมาณ3ที่ สามารถเกิดขึ้นได้นะ ก็ตั้งแต่นั่นเลย เดือนนี้ก็ได้ปลายเดือนนี้ก็ได้แต่ผมจะเน้นคือเดือนตุลาคม แล้วคุณผู้ชมคอยดูว่าคำทำนายของผมแม่นไหม เกิด3ที่และเป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดระดับโลก แล้วประเทศไทยเป็นไงโดนเหมือนกัน อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ประเทศไทย ในเดือนตุลาคม จะมีการวางระเบิดครั้งใหญ่ ทำไมผมทำนายแต่เรื่องพวกนี้ก็เพราะว่ามันมีเรื่องพวกนี้มาเกี่ยวข้องตอนช่วงเวลานี้ พูดเรื่องดีๆได้ไหมมีเยอะแยะครับ แต่พอดีในช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงวิกฤตของโลก ผมเป็นคนทำนายตั้งแต่ต้นเลยว่าจะเกิดสงครามระหว่างรัสเซียก็คือรัสเซียกับยูเครน แล้วก็อิสราเอล ที่ที่3ผมบอกไปแล้วนะคุณผู้ชม ปี 2000 ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป3ปีเต็มเนี่ยแต่ปีที่หนักที่สุดในโลกใบนี้ก็คือปี 2028 นี่คือสงครามโลกครั้งที่3ที่แบบเลี่ยงไม่ได้ ที่ที่3จะเกิดขึ้นก็คือที่ไต้หวันกับจีนหลายที่หลายตำแหน่งแต่เราเอาประเทศที่เป็นปัญหาก่อน ฉะนั้นแล้วเราจะอยู่ยังไง3ปีนี้4ปีนี้ ต้องอยู่ให้เป็น ก็ไม่ต้องไปตื่นตระหนกอะไรครับ ใช้ชีวิตปกติกินอาหารให้อร่อยนอนหลับให้เพียงพอหลีกเลี่ยงไปอยู่ในที่ที่เป็นภัยพิบัติ ที่ไหนที่มีน้ำท่วมบ่อยๆมีสึนามิมีแผ่นดินไหวเราก็ไม่ต้องไปอยู่ ที่ไหนที่มีดินโคลนถล่ม แลนด์สไลด์ ก็อย่าไปอยู่ใกล้ ที่ไหนที่เขามีประท้วงมีฆ่ากันมีสงครามก็อย่าไปอยู่ใกล้ ที่ไหนที่เคยมีภัยพิบัติรุนแรงก็อย่าไปอยู่ใกล้แค่นั้นเองชีวิตเราก็ปลอดภัย ไม่ใช่หมายถึงว่า มันจะไม่ปลอดภัยมันมีแค่เรื่องเดียวในช่วงภาวะสงครามโลก คนที่ไม่มีทฤษฎีโพเพทัส ถ้าคุณยังต้องการไปหาหมอ ต้องการยา ต้องการการรักษาทางการแพทย์ อาจจะลำบากมาก เหมือนตอนที่ โควิดระบาดแล้วปิดประเทศไป 2-3 ปีเลยนะ บางประเทศปิดถึง 3 ปี ซึ่งออสเตรเลีย นิวซีแลนด์เพิ่งเปิดประเทศเมื่อปลายปีที่แล้ว 3 ปีเต็ม ฉะนั้น บอกไว้เลยว่า เมื่อมันเจอในสถานการณ์นั้น โรงงานปิด ไม่มีการผลิต ธนาคารปิด ร้านอาหารปิด ต้องสั่งและอยู่ที่บ้าน บนถนนนี่ไม่มีรถสักคัน มันเคยเกิดขึ้น แต่นี่คือสงครามโลก แสดงว่ามีผู้เสียหาย และมีการทำลายล้าง ฉะนั้นผมจะบอกว่า จริงๆอ่ะ ปีหนักๆของมันนะ คุณผู้ชมจำคำทำนายผมเนาะ คือ 2028 2027 2031 อันนี้คือเกี่ยวเรื่องสงครามแบบรุนแรงที่สุดในโลก 27 28 2027 28 2031 แต่ 3 ปีนี้ หลายเรื่องเรื่องเศรษฐกิจและภัยพิบัติ ไม่รอดหลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทย ก็นี่คือคำทำนายของหมอแกนโพเพทัส หรือหมอแกนกายสิทธิ์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ บ๊ายบายครับ
นี่ไง